ฝรั่งคันเฮาบ่เว้าออกมาว่าเฮาต้องการความช่วยเหลือ บางเทื่อเขาก็บ่รู้ว่าเฮาต้องการหรือบ่ต้องการ บางเทื่อเขาก็สิคิดว่าเฮามีความสามารถที่สิดูแลเจ้าของได้ ที่สิใช้จ่ายในตรงนั้นได้ เขาก็สิบ่เสนอให้เงินเฮาเนาะค่ะ หรือว่าเฮาเจอคนที่โชคดี เขาก็จะเสนอว่า ฉันซ่อยเธอเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เด้อ คนละเคิ่งเด้อ อิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าคันเฮาเว้าว่าเฮาต้องใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนั่นนั่นปึ๊บ คันเขาสิซ่อยเหลือเฮาบ่ได้ปั๊บ เขาสิเว้าออกมาเลยว่า ฉันซ่อยเธอบ่ได้เด้อ เงินจำนวนนี้มันหลายโพด ฉันสิซ่อยเธอเท่านั้นเท่านี้แท้ จั่งซี้แหมค่ะ หรือว่าคันเฮาว่า คันเฮาต้อง พอเขาว่าเขาบ่สามารถซ่อยเหลือเฮาได้แล้วปึ๊บ เฮาก็บอกว่า เฮาก็บ่สามารถที่สิใช้เงินจำนวนนี้คนเดียวได้ เฮาต้องการความซ่อยเหลือ เธอต้องซ่อยฉัน เพราะว่าเธอกับฉันอยู่นำกัน หรือว่าเป็นแฟนกัน คันเธอบ่ซ่อยเหลือฉัน ไผสิซ่อยเหลือฉัน จั่งซี้แหมค่ะ เขาก็สิหาวิธีซ่อยเองนะคะ คันเขาหาวิธีซ่อยเฮาเองนะคะ ก็คือคันเขาบ่ซ่อยจำนวนหลาย เขาก็สิซ่อยจำนวนน้อย จั่งซี้แหมค่ะ ก็คือจั่งใดเขาก็ต้องซ่อย เพราะว่าเฮาเว้าจั่งซั้นแล้ว แต่สำหรับผู้ชายที่เขาบ่ซ่อยเลยนี่ ก็เอาไปพิจารณาเองนะคะ ว่าเขาคิดจั่งใดกับเฮานะคะ ผู้ลางคนก็สิว่าเห็นแต่เงินของเขา อยากได้แต่เงินของเขาค่ะ ชีวิตเฮาต้องดำเนินการด้วยเงินนะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่เงินนำหน้านะคะ คันมีแต่ความรัก บ่มีเงิน ดิฉันก็มานำบ่ได้นะคะ จั่งใดเธอก็ต้องซ่อยเหลือการเงินของดิฉันนะคะ บ่น้อยก็หลายนะคะ บ่ทางใดก็ต้องทางหนึ่งนะคะ บ่แม่นว่าจะให้เฮามาทำงานงกๆงกๆ ซ่อยเขาจ่ายค่าบงค่าบ้าน โดยที่เขาบ่ซ่อยเหลืออิหยังเฮาเลย แค่ว่าเฮาเอาเฮามาจากประเทศไทยซื่อๆ มาอยู่จั่งซี้บ่ได้เด้ค่ะ สำหรับฉันบ่ได้นะคะ ขนาดเขาบอกว่าฉันพาเธอออกมาจากประเทศไทย ประเทศที่ยากจน เขาบอกจั่งซี้ ดิฉันก็ยังเครียดให้เขาเลยนะคะ ดิฉันก็ตอบกลับคืนไปเลยว่า ถึงประเทศฉันสิยากจน แต่ฉันอยากกินหยังฉันก็ได้กิน ฉันสิตอบกลับจั่งซี้เลยนะคะ อยู่นี่มีแนวกินคือจั่งประเทศไทยบ่ ฉันสิตอบกลับจั่งซี้เลยนะ เขาก็สิบ่ปากนะคะ หลังจากนั้นเขาก็สิเข้าใจว่าสิมาแบบเว้าดูถูกคนไทยบ่ได้นะคะ เพราะว่าฉันก็เป็นคนที่บ่ยอมคือกันนะคะ ฉันก็ชัดเจนมาแต่แรกๆนะคะ จนว่าผู้ชายฉันบอกว่า ฉันเห็นเธอทีแรกฉันนึกว่าเธอโง่ แต่ว่าเธอนั่นบ่ได้โง่เลย ว่าซั่น แต่ว่าก็ตก อันหยังก็ตกล่องป่องขินไปแล้วนะคะ ย้อนกลับบ่ได้ เพราะว่าหมดเงินหลายแล้ว จั่งซี้แหมค่ะ <laughs> ฉันเห็นเธอทีแรก ฉันคิดว่าเธอเซ่อๆ เธอโง่ ฉันสิสามารถที่สิซี้ซ้ายไปซ้าย ซี้ขวาไปขวาได้ จั่งซี้แหมค่ะ แต่พอมาอยู่นำกันแล้วมันบ่แม่นนะคะ ตอนแรกดิฉันก็ทำท่าโง่แล้วค่ะ ดิฉันก็อยากมานะคะ อยากมาเห็นต่างประเทศมันเป็นจั่งใดนะคะ ดิฉันก็อยากออกมาเห็นโลกภายนอก ดิฉันก็ทำท่าเป็นซื่อๆ บื้อๆ โง่ๆ บ่ทันคนล่ะเนาะค่ะ พอดิฉันออกมาแล้วสิมาเอาเปรียบดิฉันบ่ได้นะคะ ดิฉันก็สิสวนกลับทันทีเลยนะคะ เผอิญว่าคนของดิฉัน ผู้ชายดิฉัน ฝอดิฉันนะคะ เพิ่นเกษียณแล้วนะคะ เพิ่นเฒ่าแล้วนะคะ เพิ่นก็สิ อิหยังก่อสิไปหาผู้สาวใหม่นับหนึ่งใหม่มันก็บ่ได้แล้ว มันก็สายไปแล้วจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเงินก็หมดนำหลายแล้วจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้รวยนะคะ เพิ่นได้เงินรัฐบาลแสดงว่าเพิ่นบ่รวยนะคะ ในประเทศออสเตรเลียนี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็สามารถดูแลเราได้ระดับหนึ่งนะคะ ถึงสิบ่ได้ดีมาก แต่ก็ดูแลเราได้ระดับหนึ่งนะคะก็โอเคค่ะ ที่เหลือเจ้าของก็ต้องดูแลเองนะคะขาดเหลืออีหยังดิฉันก็จะบอกเขาไปตรงๆเลยนะคะ บางเทื่อเพิ่นก็ซอยได้เพิ่นก็ซอย บางเทื่อเพิ่นซอยบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ซอยก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าดิฉันก็สิเฮ็ดงานเอาจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดงานบ่ทันได้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นวีซาแค่เยี่ยมเยียนซื่อๆมันบ่ทันได้เป็นวีซาคู่หมั้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็ขอให้เลาเฮ็ดคู่หมั้นให้นะคะ ถ้าเบิ่งเลาสิเฮ็ดให้บ่พี่น้องเห็นความฉลาดของเราแล้ว <laughs>